กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มา ซ้อมรำซ้อมเต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าอยู่บุญบ้าน ซ้อมไว้เพื่องานบุญของเขาพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสะพังใต้เนาะเมืองมนแข้งจำปาสักพี่น้องเอ้ย กำลังหัดซ้อมเนาะ เบอร์นี่ก็คำหนึง แล้วก็บ่ฮื้อก็สองคำสามคำพี่น้องเอ้ย ก็สิจัดงานบุญของเขาเดือนสามเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า วันนี้ตู้วางก็ได้มา อยู่บ้านสะพังเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเดินทางเมื่อเซโนพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อ <laughs> ค่อยบ่กล้าออกไป <laughs> อ่ากับพ่อนกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ครับ พระอาจารย์เพิ่นก็นั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายข้างๆเนาะ ถ่ายก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ย ก็ สีอันนี้แน่ บ่กล้าไปเนาะ งานบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อ สามค่ำเนาะ เดือนสามออกไม้สามค่ำพี่น้องเอ้ย อ่า เพิ่นก็สิมีงานประเพณีเนาะบุญของเขา อันนี้ก็บ่คุ้นเคยบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่แม่น ทางงานของ บ้านของตู้วางเนาะนี่คืองาน ทางใต้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเต้นเมื่อยแล้วก็เนาะ อ่า ฟ้อนรำเมื่อยแล้วก็สิกินน้ำกินในพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย
เอามากินน้ำกินน้ำก่อนนี่เอาตังค์ให้ก่อน นี่นี่น้ำนี่นี่ น้ำกิน หน่วยมาจากโต
<laughs>
เอาเอาผู้เฒ่าก่อนบ่ ผู้เฒ่าก่อน นี่นี่นี่บ่เดี๋ยวให้ให้ให้เขาทายผู้เบิ่งจังซี่เวลาเวลาเขาเห็น มืออ่อนมือแข็งมืออ่อน ให้เขาทายผู้เบิ่ง มันคือเฮ็ดมาอีก เออเอาเอาจัดผู้เฒ่าเอานั่นท่านผู้เฒ่าเข้าไปเดินเดินวนๆก่อน เอาเอาเฒ่าลงมาเทศเดินที่ว่าไงว่าไอ้นี่ที่ว่าแล้ว
มีเบิดพี่น้องเอ้ย ทั้งของทั้งมอง อ่าหลากหลาย มองก็มี มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ อ่า จัก เปิดเพลงเปิดล่ำเปิด อ่าพิณนะพี่น้องเอ้ยอ่า เพิ่นก็สิมีการ ซ้อมเนาะว่าได้ก็บ่นี้ก็ได้ ยังบ่แม่นมือจริงดอกพี่น้องเอ้ย ก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเป็น ทีละอย่างทีละอย่างเนาะอ่า บัดมือมันก็ คือสิม่วนคือสิคึกคื้นขนาดพี่น้องเอ้ย
เออมาพี่มาพี่ เอาเขาวงก่อน เขาวงก่อน พี่พี่ยัน มาพี่มาพี่มาพี่ มาอีกมาอีก
มาแบบบ่ได้ตื่นนอนมาแล้วมาโลดพี่น้องมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยนี่ อ่าบ่ได้ จัดหยังเลยตู้วางก็ได้ แบบไปนี่เลยแบบกะทันหันเลย มาแล้วตื่นมาไปเป็น ซ้อมรำซ้อมหยังกันอยู่ซ้อมเต้นกันอยู่ เพราะว่าเฮือนใกล้วัดเนาะ โอ้ซุปเปอร์แมนพี่น้องเอ้ย สุดแรงเลย กำลังซ้อมเต้นพี่น้อง เพื่อไป จัดเต้นมืองาน มือสามค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้องงานบุญของเขา มาเบิ่งกันพี่น้องว่าประเพณีแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละแขวง สิเฮ็ดแบบใดเนาะมีความแตกต่างกันแบบใด อ่าหลายแบบหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อ่า แต่ละบ้านแต่ละแขวงก็บ่คือกันเนาะ เดี๋ยวก็สิบ่ได้พี่น้องมาถึงมื้อเดียวกันกับงานบุญอยู่ทางบ้าน ตู้วางพี่น้องเอ้ยก็เพราะว่าอยู่พุ่นกับทีมงานสายบุญของเขาบ่เตียงเพิ่น ได้อนุโลม จ้างหมอลำเรื่องมาเนาะพี่น้อง ก็สิบ่ได้อยู่เบิ่งทางนี้ก็ได้ ถึงมื้อเดียวกันพี่น้องเอ้ยก็พบพ้อกันอยู่งานบุญ บ้านคงใหญ่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเนาะเลยสำหรับอันขบวนการ ขบวนการที่ขบวนการนี่เราเอาไปที่มันที่นี่คณะพัฒนาน้ำเฮามาสวมมาน้ำเนาะ เออ เป็นในพิธีนั้นแต่เราไม่เห็นเราเฮากู เขาไม่ได้สร้างห้องเพื่อบอกไป เขาจะแห่ไปยังมาไปที่
เพิ่นสิแห่ไป
นี่ไม่ได้ที่
เพิ่นแห่ไปทางไหน
เต้นไปอยู่นี่
โอ้ยตาย
แล้วตั้งขบวนการเขาจะแห่เลยผู้ใดคือขบวนการในการได้กระเบนหลังจากเขา เขาได้ใช้สิทธิ ไปใช้ประตูเราแล้วนะหลังจากใช้ประตูเราได้ปุ๊บ ออกไป ให้เขาไปมาไปมาบ้านเลย ไปงาน พักหอก เอาสองเอาสองสามสี่ อาจจะทำให้พี่น้องทั้งลูกทั้งหลานมาหอจอดถึงเนาะในเรื่องการเรื่องงานของพวกเขาอาจจะว่าอันนี้พื้นที่เป็นขบวนแห่ต่างๆเนาะแล้วก็เป็นการทดสอบทดลองเพื่อสร้างการเตรียมหอเป็นหอไว้ของผู้งานอานักหนาพระธาตุอาจารย์เพื่อนเนาะ พระพุทธศาสนาเพื่อนหรือพระเจ้าที่ที่ไหนในท่านเราเลยนำหาพระธาตุให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานมาเป็นหัวเป็นผู้เรียน ในการขบวนแห่ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่อาวุโสนำหาพระธาตุลูกหลานสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศชาติบ้านเมืองของผม เอา เอา อาคุลา เอาเอาเอาสอง เอาสอง อาหนาพระธาตุครูบาอาจารย์อีโบอีเมลูกหลานเบิดตอนนี้อาถือว่าเป็นการหาการเตรียมทั้งพี่ทั้งน้องเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อขบวนแห่